สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปัน เกี่ยวกับพุทธประวัติ ของพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งมีชื่อว่า คนเลี้ยงวัวถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์มีความสุขไหม ณ ครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่กลางป่า ช่วงปลายฝนต้นหนาว มีชายคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพเป็นคนเลี้ยงโค นายโคบาลได้มาพบเข้ากับพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธองค์จึงเข้าไปถามว่า ขอโทษขอรับท่านเป็นใคร พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่าเราเป็นตถาคต นายโคบาลตกใจและบอกว่า พระองค์นั่งอยู่กลางป่าได้อย่างไรพระองค์มีความสุขไหม พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบไปว่า เธอรู้ไหมในบรรดาคนที่มีความสุขที่สุดในโลกฉันเป็นคนหนึ่งในนั้น นายโคบาลได้ยินพระดำรัสเช่นนั้นถึงกับตัวชา และมีความปิติด้วยอำนาจของพระพุทธองค์เอง พระพุทธองค์ตรัสถามต่อไปว่าเธอกำลังทำอะไร นายโคบาลตอบกลับไปว่า กำหม่อมฉันตามหาวัวสิบหกตัวขอรับ พระพุทธองค์ตรัสถามไปว่า แล้วตอนนี้วัวอยู่ไหน นายโคบาลตอบกลับไปว่าวัวหายทั้งหมดเลยขอรับ พระพุทธองค์ตรัสถามว่าเธอคิดว่าฉันมีวัวไหม นายโคบาลตอบกลับไปว่าไม่มีขอรับ พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไปว่า คนไม่มีวัวอย่างฉันมีโอกาสทุกข์เพราะไม่มีวัวไหม นายโคบาลตอบกลับไปว่าไม่มีขอรับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นไหมล่ะ คนมีวัว ทุกข์เพราะวัวคนไม่มีวัวก็ไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อในเมืองนี้ใครมีอำนาจมีเงินทองมากที่สุด นายโคบาลตอบว่า พระเจ้าพิมพิสารขอรับ พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า พระเจ้าพิมพิสารมีอำนาจมีเงินทองที่สุดในเมือง มานั่งเล่นกลางป่าอย่างฉันได้ไหม นายโคบาลตอบว่าไม่ได้ขอรับ พระพุทธองค์ตรัสถามต่อไปว่า ก็มีอำนาจเงินทองขนาดนั้น ทำไมมานั่งเล่นอย่างฉันไม่ได้ นายโคบาลตอบว่า ถ้าพระเจ้าพิมพิสารออกมานั่งเล่นชายป่าอย่างพระองค์ก็จะถูกปฏิวัติได้ขอรับ พระพุทธเจ้าตรัสส่งท้ายว่า เห็นไหมระหว่างฉันกับพระเจ้าพิมพิสารใครมีความสุขกว่ากัน นายโคบาลตอบกลับไปอย่างแจ่มแจ้งในปัญญาว่า พระพุทธองค์ขอรับ พระพุทธศาสนาสอนว่าวิถีแห่งความสุขไม่ได้อยู่ที่ความมีหรือความจน อยู่ที่เรายินดีในสิ่งที่มี รู้จักพอดีในสิ่งที่ได้ เท่านี้ก็มีสุขแล้วครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัช สวัสดีครับ